มาดิ snipe กับ VSS หว่า เออมาดิมาดิโอ้ไฟ โอ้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 กะเอาไปกูเลยใช่ไหม มาดิ มาดิอู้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 เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเออเฮ็ดต่อไป สวัสดีครับผมวาดนะครับ วันนี้ก็จะมาแต่งปืน AS val ให้เป็น VSS นะครับ AS val เป็นปืนของรัสเซียที่พัฒนาควบคู่กับ VSS นะครับ แต่ว่าเกมนี้ไม่มี VSS มีแต่ AS val แต่ก็มีของแต่ง VSS อยู่ จะมีอะไรบ้างก็มาดูกันเลย ชิ้นแรกบาเรลผมจะใส่เป็นอันสุดท้ายเลย เพราะว่ามันเพิ่มความเร็วกระสุน และก็เพิ่ม damage ระยะไกลด้วย ต่อมา optic ผมจะใส่เป็น optic ของ VSS นะครับ อันต่อมาสต็อกใส่เป็นท้ายของ VSS เลย ต่อมา magazine ใส่เป็นกระสุน sniper สุดท้าย grip ผมจะใส่เป็น grip เล็งไวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของแต่ง VSS แต่บาเรลอาจจะไม่เหมือนหน่อยเพราะเราต้องใส่เพื่อให้มันยิงง่ายขึ้น โอเค ก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไป แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ โอเค ถ้ากดแล้วไปเจอกันในเกมเลยครับ อุ๊ยอุ๊ยสองสามเอ้ยสองนัด เราต้องรักษาระยะห่าง นี่สิจ้านี่สิจ้า
Hello.
โอ้โห เออสองนัดม้วน อุ้ย โอ้โห แคมป์บนนี้ได้เลยนะเนี่ย โอ้โหโล่งเกินไป ไม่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 แค่มือนั่นไง เออเอา อ้ากระสุนก็เอาต่างคนต่างใส่แม็ก โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เออ เออ หายไหมมันต้องมาเพื่อนไปเช็คเพื่อนไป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 เข้าไป ที่เดิมเนี่ย อ๋อไปฝั่งนู้นแล้วน่าจะไปเกิดฝั่งนู้น นั่นไง อ๋อ เออมาดิสไนกับ VSS เหรอ เออมาดิมาดิโอ้ไฟไฟไฟอย่าตายไฟ อ๋อ ไฟทำไมช้าโอ้ย หายแล้ว โอ้โห ยิงเชี่ยอะไรยิงเชี่ยอะไร เชี่ยมึงมาไงเนี่ยโอ้โหแล้วมันยิงพลาดนัดที่สองเลยนะใกล้ขนาดนี้มันยิงไม่โดนอีก เอามาดิ <laughs>
Kill confirmed.
โอ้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  เอ้ย ติดประตูติดขอบประตูอ่ะเมื่อกี้ โอ้ยถ้าไม่ติดขอบแล้วผมเข้ามาได้แล้วน่าจะมีโอกาสรอดอะเมื่อกี้นี้ถ้าไม่ติด เมื่อกี้น่าจะลง เกิดไป เวน
Kanka tu.
เอ๊ะ เอ๊ะ
1 minute remaining.
เอ๊ะ
Our window closing.
โอ้โหไม่ตาย ตาย โอ้
We are out of time. Move. Enemy UAV overhead.
โอ้เกือบ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ แบบเห็นใครเอาเพื่อนลาด ไม่สิเราต่างหากที่จะลาดเพื่อน มาดิสไนมาดิมาดิกับ VSS มาจังหวะนี้สไนกับ VSS เฮ้ย เออมาดิ เฮดช็อตมาดิ เออ
Got a personal radar drone ready for escort.
ไงเดี๋ยววะขึ้นตรงนี้ได้ไหมไม่ได้
We've got a UAV on station, ready for flyover.
ไอ้ตรงนี้
Reloaded.
โอ้โห เช็คเช็คเช็ค
Got to reload.
โอ้ บอเพื่อนบอเพื่อนเล่น RPG เรื่อยๆอ้าวใครเนี่ย เดสลินไปความเงียบคือ โอ้ดีนะได้ยินเสียงตอนมันใส่แล้วกัน
Got your six.
อ้าว เออได้ตัวหนึ่งก็ยังดี
Friendly care package inbound.
Got to reload. Target down. Got to reload.
เสียงเงียบดี คิดว่า เนียนเหรอ
Changing max.
Got the lead. Hustle up. Kill confirmed.
UV เปิดหน่อย
Request recon. Send the flyover.
เดี๋ยวไม่ได้ใช้เดี๋ยว
UAV entering the AO.
ยิงพลาดเหรอเพื่อนมาดิเพื่อนมาดิเพื่อนมาดิสไนกับกระบี่กระบองมาดิจะสู้กระบี่กระบองได้ไงเพื่อน
Kill confirmed. Enemy personal radar in the air.
โอ้สไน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 
We've got a UAV on station, ready for flyover.
ไม่ไม่ใส่ โอ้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  มาเพื่อนมาเพื่อนกระบี่กระบองมาอีกแล้วเพื่อน มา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 
Inbound.
โอ้โหเน้นๆไม่ตายฮะ ยิงไปยิงได้ยิงไปยิงได้ยิงไป
Come on!
sniper มา
Allied cluster strike
Changing mags.
เฮ้ยมันเกิดฝั่งนี้
<laughs> Yeah, boy.
เชื่อผมไหม นั่นไงเชื่อผมไหมมันเกิดฝั่งนี้
Enemy personal radar in the air.
มันต้องซุ่ม เห็นอะไรผ่านแบบอุ้ย
Cluster strike incoming. Take cover.
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
System deployed.
ด้วย ว่าจะ
Changing mags.
โอ้ เชี่ยกูอะไรอ่ะ โคตรเชี่ยเลย เบาเบาเพื่อนเบาเพื่อน โอ้โห
Personal radar drone.
สอง มาดิมาดิจะวัดกันเหรอ เอ๊ะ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  ตายซะละ มันเกิดฝั่งไหน โอ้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 นี่มันกะเอาแต่กูเลยใช่ไหม มาดิ มาดิอู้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 เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเออเฮ็ดต่อไป ปิดฉากปิดหมดกระสุนหมดกระสุนหมดเราทำไงครับเราต้องบู๊สิครับแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ นี่หนึ่งโอ้ได้แค่ตัวเดียว
Enemy sentry gun active.
เราชนะ
That gave them something to think about. Good.